สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเครื่องบินลำนี้นะครับ เป็นเครื่องบินไฟฟ้านะฮะลำนี้มีชื่อว่า Extra 300 EXP 60 นะครับลำนี้เป็นเครื่องบินของพี่นุนะครับพี่นุก็เป็นคนทำเครื่องบินบังคับวิทยุเช่นกันคุณผู้ชมทำเครื่องบินเก่งมากๆเลยนะครับ ก็เป็นเจ้าของค่ายนุพนัสนิคมนะครับลำนี้ใช้แบตเตอรี่ 6 เซลล์นะครับคุณผู้ชม ยังไงเดี๋ยวเรามาดูลีลาการบินของเครื่องบิน Extra 300 EXP 60 ลำนี้กันครับ ไปชมกันเลยครับ